สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ผู้ใหญ่ Channel นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ที่ป่าหอยนะคะ ดงหอยตลับนะคะ ที่พัทยาเหนือค่ะมื้อนี้สิพามาหาหอยค่ะ นะคะมาเบิ่งแม่ยายจันนะคะเนาะแล้วได้หอยบ่ค่ะ
โอ้ตัวน้อยพุ่นน้ำมันบ่ทันลง
ให้ชมทะเลค่ะคนหลายหลายเนาะค่ะเนาะหลายค่ะค่ะ
ถ้าน้ำลงสิได้ตัวใหญ่
เนาะค่ะโควิดบ่ย่านเนาะค่ะเนาะย่านอดตายค่ะพากันมาหาอยู่หากินเนาะค่ะ
อืม อืม
เบิ่งแม่ยายจันเนาะค่ะเนาะแล้วได้หอยบ่เนี่ย
ตัวน้อย
แต่คนไทยบ่ทันได้จักหัวอยู่ค่ะ
อืม
ให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศครึ้มๆค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝาก FC ทุกคนค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะเด้อ ช่องแม่ผู้ใหญ่ Channel นะคะมื้อนี้มาลองเคลียร์หอยบางค่ะเป็นตาได้นะคะเจ้าบ่ ได้แล้วค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากค่ะ เลิศเลิศเลิศได้อยู่ได้อยู่มีอยู่ สามตัวแล้วค่ะสามตัวแล้ว สี่ตัว หอยเล็กๆเราไม่เอานะคะ หอยตลับ หอยเสียบเราไม่เอาค่ะ เรื่องนี้แม่ไม่ยุ่งนะคะ ติดตามช่องแม่ผู้ใหญ่ Channel ได้นะคะที่ YouTube นะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศเก็บตกเก็บหอยมาฝากนะคะ มันก็มีคือข้าเจ้าวาตัวนี้ครั้งแรกที่มานะคะเนาะ
พุ่นต้องฟังพุ่นมันจังสิ
ได้อยู่ค่ะตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเลยค่ะเนี่ยขูดแป๊บเดียวแค่2
ต้อง
นาทีนะคะ ได้หอยแล้วค่ะ
ตัวใหญ่เลยนั่นน่ะ
นะคะจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่ากดแช่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวพัทยานะคะ
หาหอยขอด
มาหาของกินหาหอยมาเล่นมาเที่ยวได้ค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
พัทยาเรา
สวัสดีค่ะ